แปดโอ้ยขอแปดได้แปด
That's twenty, that's good score.
อื มรู้เรื่อง รู้เรื่องครับ ขอแปดได้แปด
Work on them, trigger finger in the air, put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับ
Dealer got fourteen.
คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official กันอีกแล้วคุณผู้ชมมากับเกมฮิตเกมดีเกมเดิมเราอีกแล้วกับ
One more card, that's fourteen.
Speed วี
And one more.
พี Blackjack นะ ก็ทุน เจ็ดสิบ เค
That's too many for the dealer.
วันนี้ ทุนเจ็ดสิบ เค
Congratulations to all of you with winning.
ขอหน่อยแล้วกันครับ มาเปิด
Can Oculus, congratulations.
bet ที่ ห้า พัน นะไม่ต้องเปิดเยอะ
Can you get third win streak on C five, and on first hit you get third win streak as well, and flush sided winning. Very good. Now it's betting time.
โอเค
Bets closed. Good luck.
มาดูไม้แรกกันครับ หน้าสองอือฮึอือฮึอืมสองสาม
Blackjack. Dealers open cards eight.
สองสามมาเล่นครับไม้นี้ไม่ cash out นะ
Hit on five, now it's nine.
เล่นเลยแล้วกัน ครับ เก้าอุ้ย
Hit on seven,
สิบมาก็โอเคนะเอาจริงสิบมาคือโอเค
that's twelve. Hit on thirteen, that's twenty-one, perfect.
นะ ป่องตรง ป่องตรง
Hit on nine, that's twelve.
อือหือ
Hit on twelve.
ต้องเล่นแล้วครับ ต้องเล่น ต้อง เล่น
Unfortunately, that's too many.
ต้องเล่นต้องเล่น
Hit on twelve. Let me readjust the cards.
มาหน่อยพวกแปดโอ้ยขอแปดได้แปด
That's twenty, that's good score.
อื มรู้เรื่อง รู้เรื่องครับ ขอแปดได้แปดคุณผู้ ชมยี่สิบแต้มมานอ
ten on twenty.
นอนี่
Let's relook dealer's hidden card.
เหม็งเลยครับไม้นี้สวยๆ
That's ten. Dealer
อืม
got eighteen.
สู้ยิบตาว่ะ
Evolution, congratulations with winning.
สู้จนมาครับ สู้จน มานะก็
Oculus, that's the second win streak for you, and Ken,
สวยงามตามท้องเรื่องครับไปเปิดต่อห้าพันเหมือนเดิมคุณผู้ชม
fourth win streak for special compliments too. Now it's a betting time, dear players, please place your bets.
โอเค
No more bets, good luck.
อืมหน้าสี่อืมเก้าหน้าสิบครับ
Dealers open cards, queen.
เก้าหน้าสิบครับ ผม cash out นะ ไม้นี้ต้อง cash out ครับ
Stand on sixteen, cash out.
ก็ ยิงใครอยาก วัดก็วัด
Hit on fifteen.
วัดไปเลยครับ เนี่ยเห็นไหมวัดก็โอกาสแตกมันค่อนข้าง
Fortunately, that's too many.
เยอะไง สิบสี่สิบห้าแต้ม อย่างเงี้ยโอกาสแตกค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม
Stand, stand. Hidden card is eight.
เพราะฉะนั้นเรา cash out เอาชัวร์ดีกว่าครับ อย่างน้อย ขาดทุน ครึ่งหนึ่งนะ
Dealer got eight.
ขาดทุนครึ่ง หนึ่งนะเมื่อกี้ขาดทุนไปสองพัน
Oculus, that's push forward. I wish you guys best of luck in the next game.
สอง พันหก สองพันหกหรือสองพันเจ็ดอืมน่าขาดทุนไปสองพันเจ็ดไม่เป็นไรครับ เจ็บน้อย เจ็บน้อย
Bets closed, good luck.
อืม โอเค
Blackjack.
อื้อหือสิบเจ็ด
Dealer's open card eight.
เจ็ด
Stand, stand. Double down.
อื้อหือเบิร์นเขาสอง
twelve.
โอ้โห
Thank you.
พี่ชาย <laughs> เบิร์นเขาสอง
Hit on sixteen, that's too many.
นึกสีหน้าออกเลยครับ นึก สีหน้าออกเลยครับ
There's hidden cards queen.
สิบแต้มเบิ้ลเข้าสองเนี่ย โอเค โดนไปไม้นี้ ก็ตาม สภาพครับสิบเจ็ดแต้มเจ้าหน้าแปดนะ
Dealer got eighteen. Ken, congratulations with winning, and you got push on second set.
ก็ไม่ได้ คาดหวังเท่าไหร่ครับไม้นี้ ถ้าได้ก็ถือว่าดวงดีครับ เปิดที่หมื่นแล้วกันนะ ไม้นี้ขยับเบ็ดกันหน่อย
Bets close, go up.
อืม หน้าสาม หลังแปดมา อืม หลังแปดได้หลังหก ก็ได้อยู่
Dealer's open cards eight.
ไปครับ ขอสิบมา ขอสิบจงบังเกิด
Oculus Cannon got flush.
ขอสิบ จงบังเกิด
Hit on nine out fourteen. Hit on nine, that's fourteen.
สิบสี่ไม่อยู่ครับ สิบสี่ไม่อยู่คุณผู้
Hit on twelve, that's four, that's fourteen.
ชม เจ้าหน้าแปด
Double down on ten, that's seventeen.
ยา
Hit on fourteen, that's sixteen.
โอเค สิบหก
Hit on fourteen, that's fifteen.
สิบหก ก็ยังแย่อยู่อ่ะ <laughs> สิบหกก็ยังแย่อยู่อ่ะ
Hit on fourteen, that's unfortunately too many.
แต่สิบไม่ออก สักใบเลยเนี่ย เนี่ยสิบออกละ เอ่อ
Evolution, what's your final decision?
โอ้โห
You got sixteen.
มากัดฟันอยู่อ่ะ คุณผู้ชม มาสิบหกแต้มยืนไหวไหม
Stand, all right, let's reveal hidden card, that's king.
กัดฟันอยู่ ครับอย่าหลังสิบนะ หลังสิบ โอเค
Dealer got eighteen.
เอาสภาพไปครับ ไม่กล้าสู้ ก็
I wish you guys best of luck in the next game.
นี่แหละ ลุ้นใช้ดวงช่วยนะ
Now it's betting time, so feel free to place your bets. Don't forget about side bets and bet the options as well. It's all available. Sell M twenty-five, welcome to our table.
อื ม เจ้าสิบแปดสองตาติดเลยเหรอ
Bets closed, good luck. Blackjack.
อืมฮึสิบสี่โอเค
Dealer's open card is two.
อยู่ไปเลยครับไม้นี้สิบสี่แต้ม
Stand, stand, Oculus got flush eighteen. Hit on thirteen, Ken. You got twenty, that's a good, good score. Stand on twenty, alright.
ยังไง
Those hidden cards is done, dealer got eleven.
โอ้ ย
Let's take one more card.
โอ้โห
Unfortunately, that's twenty-one for the dealer.
อื
Ken, congratulations.
ม ขอเปลี่ยนห้องก่อนแล้วกันคุณผู้ชม น่าโดนรัวๆครับ โดนรัวๆว่ะคุณผู้ชม ไม่ไหวครับห้องเมื่อกี้ เอ่อ โอเค โอ้ย ไม่ทันอีกห้องนี้ อืม โอเค ขอไม้สุดท้ายแล้วกันครับ
Hidden seven or soft seventeen, now it's thirteen.
อืมห้องเมื่อกี้โดนรัวๆครับไม่ขึ้นเลย
Hidden nine, that's fifteen.
ไม่ไม่ขึ้นมือเลยนะ
Hidden thirteen,
ก็ต้องขยับขยายย้ายห้องกันหน่อย
that's unfortunately too many.
ว่ะคุณผู้ชม
Hidden thirteen,
จะไป
that's too many.
ห้องมีเยอะแยะนะครับก็
Can we get fifteen?
ลองหาดูห้องไหนสวยๆ
Stand. Those hidden cards two. You got eleven.
โอ้มาเจอเจ้ายี่สิบเอ็ดอยู่ปะเนี่ยห้องนี้ ชัดเลย
That's
<laughs> ทำไมห้องนี้ทำไมห้องเวลานี้มันเดือดกันจังวะ
twenty-one for the deal.
ทำไมห้องเวลานี้มันเดือดกันจัง มาขอตบสองไม้เลยแล้วกันครับ
Betting time. Betting time is over.
ยังไงสองขาไม้นี้
Good luck.
มาได้สวยหนึ่งไม้ โอ เค
Dealer's open cards two.
สวยหนึ่งไม้ครับไม้นี้เราอยู่นะ
Stand on twenty.
ส่วนขานี้สิบสองแต้ม
Stand on eighteen.
อืม อ่ะสิบสองแต้มเราอยู่ไง
Evolution, I got twelve. What's your stand on twelve? Hidden cards ten.
โอเคสิบมา
Dealer got twelve.
สิบมา
fourteen.
สิบมาอีหนู โอ้ย
Unfortunately, that's another twenty-one for the deal. I wish you guys best of luck in the next game.
เดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ
Welcome newcomers to our table. B B
เดี๋ยวนะ
T P F E, welcome
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชม โอ้ โห
to our table. Good luck, everyone.
ยะ จั่วเทพจัด จั่วเทพจัดจัด
That's closed. Let's continue.
อือหือ โอเค
Dealer's open cards, king.
โอเค อันนี้อยู่กับไม้นี้เบิ้ลไม่ได้จั่ว ไป
Hidden nine, that's nineteen. Hidden eleven, that's twelve.
โอเค สิบสอง สวย
Stand on nineteen.
<laughs> สวย เออ บทจะ ให้เนาะ
Stand on eighteen. Hidden twelve, that's twenty.
อุ้ย ยี่สิบ สวย
Good score.
วู้ อ่ะ ยี่สิบสองขา
Stand on twenty. Dealer's hidden card is nine.
โอเค กินเต็มครับสองขา
Dealer got nineteen.
ฟื้นหน่อย
Evolution, congratulations with winning on bonus seat.
ค่อยฟื้นหน่อยคุณผู้ชม
Player on
อือหือ
second seat got push.
อะไรมันจะไปโดนทุกไม้อย่างนั้นนะ เออ
Now it's a betting time, please place your bets.
จ่ายคืน บ้างดิ
Bets closed, good luck.
อือฮึโอ้โห เจ้าหน้าเอก สอง
Dealer's open cards say so.
อืม
You're offering insurance because it might be a blackjack for the dealer.
ไม่ประกันครับ ไป วัดไปเลย โอเค
Unfortunately,
โดนไปไม้ นี้
dealer's hidden cards king, dealer got
อื
blackjack.
ม
Game finished. Better luck next time.
มา ถ้าไม้ นี้อ่า
Bets closed.
ไม้นี้ไม่มาต้องเลิกแล้วครับ
Good luck.
ไม้นี้ไม่มาต้องเลิกเลยครับ รู้สึกว่าไพ่ไม่ขึ้นมือครับ โอ้โห คู่สอง แปด
Dealer's open card check.
อืม
Hit on seven, out fourteen.
รู้สึกว่าไพ่ไม่ขึ้นมือ
B B T P down to double down eleven, hit on four, that's fourteen.
เลยว่ะเฮ้ย อืม สิบ สี่
Hit on fourteen, that's nineteen.
ไป
Yes, that's a double down. And you got seventy. Let me readjust a little bit the cards. So, hit on fourteen.
ยังไง โอเคแตกไปหนึ่งไม้ครับก็
That's unfortunately two, and let's real hidden card. That's three.
ยังไง
Dealer got thirteen,
ไม้นี้ รอดไม่รอด ถ้ารอดเท่าทุน
fifteen.
ถ้ารอดเท่าทุน โอ้โห ชนอีก
That's eighteen for the dealer.
เออ
Player on second congratulations for the winning. Evolution, that's push for you.
ยังจะ ชน เหลือเชื่อ
Betting time.
ไม่ขึ้นมือจริงว่ะคุณผู้ชม
Betting time is over. Good luck.
อือฮึ
Dealer's open card screen.
ยี่สิบแต้มอยู่กับสิบเอ็ดจั่ว
ten on twenty. Hit on eleven, that's twenty-one.
โอเค ยี่สิบเอ็ดหนึ่งไม้
Perfect score. Hit on fourteen, out sixteen.
ยี่สิบ หนึ่งไม้ยี่สิบเอ็ดหนึ่งไม้ครับ
Hit on eight, that's twelve. Hit on twelve, that's nineteen. B M B T P, what's your final decision?
ยังไง
Plus ten. Dealer's hidden card,
โอ้โห
unfortunately,
เจ้าแบ็คแจ็ค
that's eight, dealer got blackjack.
ดูดิ บทคนจะโดนคุณผู้ ชม
I wish you guys best of luck in the next game.
บทคนจะโดนครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ ยี่สิบ แต้ม โดน blackjack อีก เออ ก็ยอมไปครับ ไม้นี้อ่า
Betting time, please place your bets.
คลิป นี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เหลือ สองพันสามร้อย ไม่ติดกระเป๋านะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ยอมไปก่อนนะ แล้วก็ใครสนใจเข้ามาเล่นเข้ามาจอยที่ เดียวกันก็ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปนะ
Bets closed. Good luck.
เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
Can cards came on shoot.